ชาวลัคนาราศีตุลฟังทางนี้ค่ะ ช่วงนี้คำพูดของท่านมีพลังมากๆเลยค่ะ ฉันมาสรุปให้ฟังนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2568 นี้ ดาวอังคารทำให้คำพูดของท่านมีพลังมีน้ำหนัก ท่านจะกล้าแสดงความคิดเห็น กล้าโต้แย้ง เหมาะกับการนำเสนอการเจรจาต่อรอง หรือการเขียนเพื่อโน้มน้าวใจค่ะ แต่ก็ระวังคำพูดที่อาจจะแหลมคมเกินไป ก็ระวังการทะเลาะกับพี่ๆน้องๆ หรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ รวมถึงระวังอุบัติเหตุจากความประมาทด้วยค่ะ ส่วนดาวพุธก็จะทำให้ท่านคิดเรื่องเงิน คิดถึงเรื่องการหารายได้อยู่ตลอดเวลา เป็นช่วงที่ดีมากสำหรับการสร้างรายได้ด้วยทักษะการสื่อสาร เช่น การเป็นวิทยากร ทำคอนเทนต์ หรือว่าทำธุรกิจออนไลน์ รายได้ของท่านจะมาจากหลายช่องทาง แต่ก็อย่าลืมเก็บออมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามค่ะ